สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะ พี่จะมาปล่อยสกุชชี่ที่เหลือจากล็อตที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมาปล่อยสกุชชี่เพิ่มเนาะแล้วก็สกุชชี่บางชิ้นพี่ก็เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก่อนจะไปดูสกุชชี่มาดู ID Line พี่กันก่อนเลยนะ ID Line นะคะ ja_nutsara นะคะ รับโอนกับปณ.EMS เนาะแล้วก็ลงทะเบียน 30 EMS 50 นะคะ แล้วก็กฎกติกาการสั่งก็จะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ ไม่รับจองนะคะ โอนก่อนได้ก่อนนะ ส่งของทุกวันพุธและก็วันเสาร์นะคะ ก่อน 10 โมงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะ แล้วก็ใครที่จะโอนเงินนะคะ ให้ไลน์มาถามพี่ก่อนนะว่าสกูชี่ชิ้นนี้ยังเหลืออยู่ไหมนะคะ เพราะว่าบางชิ้นก็แบบออกไปแล้วเนาะ แบบน้องจองไว้แต่แบบออกไปก่อนนะคะ เพราะว่า มีคนมาโอนก่อนเนาะ ชิ้นแรกนะคะ ไปดูเลยเนาะ เป็น headband คิตตี้นะคะ สีชมพูนะ มี tag ball chain นะคะ ชิ้นนี้ไม่ใช่ของแท้นะคะ ราคา 40 บาทเท่านั้น ต่อไปนะคะ เป็นฟักทองนะ นุ่ม slow นะคะ ตำหนิแค่หน้าลอกเนาะ นุ่ม slow จริงๆนะคะ กลิ่นหอมมาก ตำหนิน้อยนะคะ แล้วก็นิดเดียวเนาะ ชิ้นนี้ราคา 90 บาทนะคะ ต่อไปเป็นจูจูจังนะคะ ตำหนิ ก็คือ รอย crack ทั้งตัวนะคะ นี่นะ มี tag ปักกี้แล้วก็มี ball chain สีเงินนะคะ ชิ้นนี้ราคา 100 บาทนะ เริ่ม rare แล้วนะคะ ชิ้นนี้จูจูจังนี่ rare แล้วนะ ต่อไปนะคะเป็น คิตตี้ headband คิตตี้เมลอนนะคะ ลายเส้น สักครู่นะ ไม่โฟกัสเลยสักครู่นะคะ ลายเส้น 2015 นะ นี่นะโฟกัสแล้วนะ ลายเส้น 2015 นะคะซาริโอเนาะ มีปักกี้แล้วก็มี ball chain มี tag ball chain สีชมพูนะคะตำหนิก็คือแตกลอกตรงนี้นะคะ ตรงโบเนาะแล้วก็ตาลอกนะคะ ด้านหลังไม่มีเนาะ ชิ้นนี้ก็นุ่ม slow นะคะ นิดๆเนาะ ชิ้นนี้ราคา 120 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นครีมพับลีลาคุมะนะคะ นี่เนาะ ชิ้นนี้ก็นุ่ม slow นะคะ ตำหนินี่เนาะ ตรงหูนะคะ ตรงแตกๆตามตัวนี้เลยร่อง พี่มือเดียวเนาะ แล้วก็มี tag นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ชิ้นนี้ราคา 120 บาทเท่านั้นเนาะ ต่อไปนะคะเป็น ชิ้นไหนดี ชิ้นนี้นะคะ ไอติมลีลาคุมะนะคะ มี tag แล้วก็มี ball chain นะคะ ลายเส้น 2014 ซาน X นะคะ ตัวนี้ก็ rare แล้วนะ 2014 ชิ้นนี้ราคา 180 บาทนะคะ 180 บาทเนาะ ต่อไปนะคะเป็น คิตตี้นะคะ Hello Kitty คุมะมงนะคะ ตัวนี้ก็ rare แล้วนะ ซาริโอตัวนี้ของแท้แน่นอนนะคะ ลายเส้น 2013 เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะ นี่นะคะลายเส้น 2013 Sanrio นะคะ ตำหนิก็ตรงนี้เนาะ รอบๆคอแล้วก็ลายแตกตรงนี้ แล้วก็จะมีลอกตรงนี้นะคะนิดนึงเนี่ย ตัวนี้นุ่มๆนะคะ ไม่สโลนะ ชิ้นนี้ราคา190 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าแรมากๆเลยนะตัวนี้ แรแล้วนะคะ แร ที่ปล่อยไปก็เกือบแรทุกชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้เลย เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ มีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นนะคะ ที่อยู่ตรงนี้มีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นเนาะ ชิ้นนี้นะคะ 2011 นะคะ ลายเส้น มี ball chain แล้วก็มี tag เนาะ โฟกัส นี่นะคะ 2011 ชิ้นนี้นะคะ ราคา 230 บาทเท่านั้นนะคะ 230 บาทเนาะ กล้องสั่นก็ต้องขออภัยนะคะ พี่มือเดียว ต่อไปเป็นปอมปอมปูลินนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นนี้ก็ไม่มีตำหนิเนาะ พี่ซื้อมามี tag ball chain สีทอง แล้วก็มีปักกี้นะคะ ลายเส้น 2010 2015 นะคะ เล็บยาวก็ต้องขออภัยนะคะ พี่ลืมตัดเนาะ นี่นะ ชิ้นนี้พี่ซื้อมาในราคา 390 บาท ถือว่าแพงนะ แต่ว่าพี่เอามาปล่อยแค่ 250 บาทเท่านั้นนะคะ คือแบบถูกมากเลยนะ ใครพร้อมโอนเนี่ยสามารถลดได้อีกนะคะ นี่เนาะ ต่อไปนะคะเป็นแลลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็น กบนะคะ ตัวนี้ถือว่าแลเหมือนกันนะ มีแท็ก โฟกัสสิ นี่นะคะ นี่ถือว่าแรมากๆเลยนะ นี่ลายเส้นนะคะ ตำหนิก็ตรงคอนะ ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ ไม่โหดด้วย ก็ชิ้นนี้นะคะ ราคา 250 บาทนะคะ ถือแบบ แรมาก ต่อไปนะคะ เป็นพี่ลืมตัวนี้ คุมะมงนะคะ ลายเส้น 2010 นะ น้องๆเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ ลายเส้น 2010 ตัวนี้ก็คือว่าแบบแรมากๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 220 บาทเท่านั้นนะ 220 นะคะ ต่อไปนะคะ เป็น นี่เลย วันพีซนะคะ ตัวละครของวันพีซเนาะ มีสติกเกอร์นะคะ มีลายเส้น 2011 นะคะ ที่แบบแรมากๆเหมือนกันชิ้นตัวนี้นะคะ ราคา 250 บาทนะคะ ตำหนิไม่โหดนะ ตามความแรนะคะ แล้วก็รอบๆหมวกเนาะ นี่นะ แล้วก็ นี่นะคะ ด้านหลัง แค่นี้นะ ก็ไม่โหดนะคะ ตำหนิทุกชิ้นไม่โหดนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคา 250 บาทเหมือนกันนะคะ คือแบบมันแรแล้วนะ แรงจริง ต่อไปนะคะเป็นกระปะนะคะ กระปะก็แรมากๆเลยนะคะ มีปักกี้แล้วก็มีไอตัวนี้ด้วยอะไรไม่รู้ นี่นะคะลายเส้น อ๋อไม่มีลายอ๋อลายเส้นอยู่บนหัวนะคะ นี่ก็แรนะคะ250บาทเท่านั้นนะ คือแบบหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะกระปะตัวนี้เนาะแบบแรมากๆเลย ใครที่ชอบสะสมของแรห้ามพลาดนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะเป็นโดนัทบัฟนะคะ ชิ้นนี้ก็ตำหนิตรงนี้เลยนะ ตัวนี้หลุดจองนะคะ น้องจองมากแล้วแบบกว่าจะโอนเงินนะคะ ประมาณ2อาทิตย์แล้วเนาะ แบบนานมากๆพี่ก็เลยเอามาปล่อยเลยนะคะ ใครโอนก่อนได้ก่อนเนาะ ให้สิทธิ์คนนั้นนะคะ เผื่อเขาอยากได้ นี่นะคะ นุ่มสโลนิดๆนะตำหนิตรงนี้แรเหมือนกันนะคะ โดนัทบัฟ250บาทนะคะ ใครซื้อเยอะสามารถลดได้แน่ๆนะคะ แล้วก็อ๋อตัวนี้เป็นแพ็กเกจ original ของชิ้นนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ตัวนี้ 2015 นะ แบบทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ตำหนินิดเดียวเท่านั้น 2015 นะคะ มีแท็ก มีปักกี้ มีสติกเกอร์นะคะ ไม่นุ่มนะคะ 250 บาทเท่านั้นนะ คือแบบ มันถูกมากๆเลยนะคะ มีรุ่นใหม่ออกมา รุ่นใหม่ก็คือน่าจะประมาณตัวนี้เลยนะคะ รุ่นใหม่ 2016 นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ 2016 ไม่ใช่ของก๊อปนะ นี่นะคะ แท็ก มี นอกนั้นก็หายอะไร มี นอกนั้นอะไรก็หายหมดเลยนะคะ ยกเว้นมีแค่ตัวนี้เนาะ มีแท็กนะคะ ชิ้นนี้ก็ 250 บาทนะคะ เป็น ตัวนี้สโลกว่าชิ้นนั้นนะคะ 250 บาทเนาะ ต่อไปนะคะเป็นมินิพีชของ iBloom นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนจะติดจองนะ แต่พี่ก็ไม่รับจองนะคะ ใครโอนก่อนได้ก่อนนะตำหนิมีตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะคะพีชมินิพีชของ iBloom นะคะ มีลายเส้นตรงนี้เนาะ เขียนว่า Bloom นี่นะคะ อาจจะมองไม่เห็น ต่อไปนะคะ เป็นแคคเกอร์คิตตี้นะคะ ตัวนี้แบบแรงมากๆเลยนะ ตัวนี้มัน 2,900 นะคะตำหนิถือว่าโหดมาก ตัวนี้พี่ลืมรีวิว นี่นะคะ แบบ มันหลุดเลยเนาะ ที่จริงพี่ก็ได้มามือสองนะคะ แบบแล้วถือว่าแพงด้วยนะ พี่ก็ไม่คิดว่าตำหนิมันจะเยอะขนาดนี้นะคะ 2,900 นะคะ ลายเส้น นี่นะ แล้วแบบ ยังแคลกได้อยู่นะคะ นี่นะแล้วแบบแตกตามร่องเลย ชิ้นนี้ราคา 120 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าแบบแรงมากๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นที่น้องๆให้ความสนใจหรือเปล่าไม่รู้เป็นขาไก่อีลิกจากคอลเลกชันพี่เอง แบบตัดใจปล่อยมากๆเลยนะ เห็นน้องบอกว่าอยากได้ขาไก่อีลิกกันนี่เป็นตำหนินะคะ นี่เนาะ ก็ถือว่าแบบไม่โหดมากๆ ไม่โหดมากเท่าไหร่นะคะ ความ slow นุ่ม slow มาก ชิ้นนี้แค่190บาทนะคะ พี่ลดจากในไลน์ด้วยเนาะ190บาทนะคะ น้องๆ นิ่ม slow มากๆ แพ็กเกจยังอยู่ครบ แพ็กเกจไม่ยับนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็น super rare ของ rare item เลยนะคะ เป็น โดรายากิโดราเอมอนนะคะ ตำหนินิดเดียวเนาะ รอยแตกๆนะคะ ตามร่องนี้นะ แตกๆนิดเดียวเองนะคะ ถ้าคุ้มกับความ rare นะ นุ่ม slow นะคะ มีแพ็กเกจนะ ชิ้นนี้พี่ไม่ได้บอกราคานะคะ เพราะว่าพี่ประมูลใน IG นะคะ พี่ฝากคนรู้จักประมูลนะคะ ถ้าใครอยากประมูลก็ มาประมูลได้นะคะ นี่เนาะ ก็ให้ทัก ไลน์มาถามพี่นะคะ ถ้าอยากประมูลเนาะ ก็มาดู ID Line พี่อีกครั้งนะคะ นี่เนาะ ID Line JN_nutsara นะคะ รอบนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ให้น้องๆมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ